สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องจ้าได้ตำซั้วปูนาดองพี่น้องเบิ่ง ถาดใหญ่ๆ น้ำลายแตกพี่น้องมาแซ่บๆนำกันผักกะใจแต่ผักคะน้าแตงกวา แล้วก็บักเขือม่วงมาพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้องจ้าเบิ่ง มื้อนี้ตำแบบว่า นัวๆพี่น้อง นัวปลาแดกนัว ปูนาดอง มาแซ่บๆนำกันจ้ะ อืม อืม มันใช่เลยพี่น้องจ๋า คิดอยากมาโดนมือ อืม ขออภัยจ้ะพี่น้อง อืม ปูนาตัวหน่อยๆไหมพี่น้องไข่ดีดี แซ่บแฮง มะเขือม่วงจ้ะ อืม อืม ม่วนบักแตงกวานะพี่น้องกรอบๆ อืม ขออนุญาต ใส่มือ จกนะพี่น้อง อืม เรียมใหม่เรียมมือ คะน้าสดๆพี่น้อง อืม อืม นี่ปูมันค่ะพี่น้อง อืม แซ่บ อยากกิน หลายมื้อแล้วพี่น้องหัวแต่ได้ตำ อืมปูตัวน้อยๆไหมพี่น้องมันแห้ง อืม แซ่บพี่น้อง มันแห้งพี่น้องคิดอยากกินลาบปูเลย มื้อหลังกินลาบปูเนาะพี่น้อง มื้อหลังมื้อหน้า อืม แซ่บ อืม คันมันตำซั่วเด้อพี่น้อง คาวเดียวเกลี้ยงถาด อืม อืม แซ่บจ้ะ